สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมสระน้ำของที่บ้านนะคะ ก็เป็นสระเลี้ยงปลาค่ะ ไม่ได้ปลาไปประกอบอาชีพอะไรนะ ทำฟาร์มอะไรนะคะ เป็นปลาที่เขาปล่อย ปล่อยซื้อมาปล่อยเป็นปลาสะเดาะเคราะห์นะคะ เริ่มจากคุณอาแหละนะคะ ซื้อมาปล่อยแถวนี้นะคะ ก็เลยเต็มไปหมดเลยค่ะ ปลาสารพัดปลาอยู่ในสระแห่งนี้เลยนะคะ อยู่ติดกับบ้านนะ แต่อยู่นอกรั้วนะ ก็ไม่ได้ถมอะไรแล้วก็สระลึกพอสมควร ธรรมชาติค่ะนะคะ ก็วันหยุดก็ไม่ได้ไปไหน อยู่ในบ้านนี่แหละนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าลืมหาความสุขใส่ตัวกันนะคะ อย่างตอนนี้ Kru Took ก็มานั่งอยู่ข้างสระน้ำนะคะ แฮบๆนะคะ ดอกบัวนะคะ นี่เลยนะคะ สบายตาสบายใจค่ะ โชคดีทุกคนนะจ๊ะ